ดีค่ะ ยายวิไลจะพาทำน้ำใบบัวบกนะคะ ใบบัวบก นี้เป็นสมุนไพร ที่ให้ประโยชน์ทางยาคือบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ แก้ความดันโลหิตสูง แก้ช้ำใน ทำให้ หายเมื่อยหายเหนื่อยค่ะ ส่วนผสมก็คือเราใช้ใบบัวบก100 กรัม น้ำต้มสุก 250 ml น้ำเชื่อม 1/3 ถ้วยตวง โดยเราจะเอาใบบัวบกล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ลงในโถปั่น พร้อมกับใส่น้ำต้มสุกครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ไปปั่น เสร็จแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำส่วนที่เหลือ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ดื่มได้ค่ะ แล้วเราจะเอาน้ำใส่นะคะ น้ำใส่ก่อน แล้วเราก็จะปั่น การปั่นสมุนไพรก็จะปั่นหยุดปั่นหยุดค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียด ต่อไปก็กรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ กรองด้วยผ้าขาวบางเสร็จแล้วก็ใส่ น้ำต้มส่วนที่เหลือ แล้วก็เติมน้ำเชื่อมก็ดื่มได้นะคะ